หลังจากนี้ CTS News จะรายงานข่าวการเผยแผ่ศาสนาต่อเนื่องตลอด สาม วันครับ ในช่วงแรกจะเป็นข่าวของบริษัทธุรกิจเครือข่ายที่ทำการเผยแผ่ศาสนาไปด้วยนะครับ
เรื่องราวของบริษัทธุรกิจเครือข่ายอะโทมี่ที่ติดอันดับ สิบ ของโลก บริษัทอะโทมี่ได้จัดงาน Revival เพื่อเผยแผ่ศาสนา ผ่านการทำธุรกิจมากกว่า หนึ่งร้อย ครั้งทั้งในและต่างประเทศค่ะ นักข่าวภาคสนามคิมด็อกวอนอยู่ที่หน้างานแล้วค่ะ
ที่นี่คือห้องสัมมนาของโรงแรมในเมืองโตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับ งาน Revival นี้จัดขึ้นโดยบริษัทที่ให้ความสำคัญกับการเผยแผ่คำสอนของพระเยซูคริสต์นะครับ บริษัทอะโทมี่ที่เป็นธุรกิจเครือข่ายได้จัดงาน Revival ขึ้นในประเทศญี่ปุ่นสำหรับผู้ที่เข้าร่วมงานสัมมนาด้านธุรกิจในวันก่อนหน้าครับ แม้เป็นงานที่สามารถเข้าร่วมได้ตามความสมัครใจ แต่ก็มีผู้เข้าร่วมมากถึง เจ็ดร้อย คน เป็นจำนวนเกือบครึ่งหนึ่งของผู้เข้าร่วมงานสัมมนาเลยนะครับ ด้วยความที่อะโทมี่นั้นให้ความสำคัญกับการเผยแผ่ศาสนา เราเลยมีการเชิญชวนผู้ที่สนใจมาเข้าร่วมงาน Revival แล้วก็ให้มาฟังคำสอนหลังจากที่งานสัมมนาเสร็จสิ้นครับ เป้าหมายในการจัดงาน Revival ของอะโทมี่คือการทำให้ผู้ที่ไม่มีความเชื่อได้มาสัมผัสกับข่าวประเสริฐครับ การได้เป็นบุตรของพระเจ้าผ่านการพบเจอของผู้คน คือเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอะโทมี่ที่ให้ความสำคัญกับจิตวิญญาณครับ ดูสิครับ มีผู้เข้าร่วมมากมายเลยครับ มีหลายคนที่ยังไม่รู้จักพระเยซูนะครับ เราก็จะพูดถึงความสำคัญของข่าวประเสริฐให้คนเหล่านี้ฟังครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เราจะพูดถึงการไถ่บาปตามพระคัมภีร์ด้วยนะครับอะโทมี่มีสาขาในประเทศเกาหลี อเมริกา ไต้หวัน แคนาดา สิงคโปร์ มาเลเซีย แทนซาเนีย และอื่นๆ รวม ยี่สิบหก สาขาทั่วโลกเลยล่ะครับ และเป็นบริษัทธุรกิจเครือข่ายของเกาหลีที่มีสมาชิกมากถึง สิบห้า ล้านรหัสครับ ทุกๆ ปีจะมีการจัดงานสัมมนาและงาน Revival มากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ครั้ง โดยสาขาในแต่ละประเทศครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก จนถึงปัจจุบัน อะโทมี่ได้จัดงาน Revival รูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ รวมแล้วมีผู้เข้าร่วมถึง สองแสนสามหมื่น คนเลยนะครับ และถ้าหากว่ารวมช่องทาง YouTube และโซเชียลอื่นๆของอะโทมี่ที่กำลังบอกต่อข่าวประเสริฐแล้ว เราคาดว่าในอนาคตจะมีผู้เข้าถึงคำสอนของพระเยซูมากมายอย่างไม่มีที่สิ้นสุดแน่นอนครับ ผมเองได้มาร่วมงาน Revival เพราะผมรู้สึกสงสัยว่าทำไมการศึกษาพระคัมภีร์ถึงเป็นที่แพร่หลายมากขนาดนี้นะครับ
ฉันยังมีสิ่งที่ไม่เข้าใจอีกเยอะเลยค่ะ ฉันตั้งใจว่าจะกลับไปศึกษาเกี่ยวกับคำสอนของพระเยซูท่านค่ะ ฉันรู้สึกประทับใจมากๆเลยค่ะ เพราะปกติงาน Revival ในประเทศญี่ปุ่น เอ่อ ไม่มีคนมาเยอะแบบนี้นานมากแล้ว ทำให้ฉันสัมผัสได้ถึงการทรงสถิตของพระเจ้าค่ะ
มีเหตุผลที่ชาวโลกจับตามองอะโทมี่ที่เผยแผ่คำสอนของพระเยซูคริสต์ครับ ไม่ใช่เพียงการเป็นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จและมียอดขาย สองจุดสอง ล้านล้านวอนเท่านั้น แต่ยังมีวัฒนธรรมการแบ่งปันและการบริการ รวมถึงการมี ซี อี โอ ที่มีความเป็นผู้นำและได้รับการเคารพนับถือ และยังเป็นบริษัทที่ได้รับเลือกว่าเป็นบริษัทที่น่าทำงานท่ามกลางบริษัทระดับโลกด้วยนะครับ คุณค่าการบริหารของอะโทมี่ที่มีรากฐานมาจากศาสนาคริสต์ทำให้ธุรกิจในตลาดโลกสามารถเติบโตได้ครับ เพราะพระเจ้ามองว่าความรักเป็นเป้าหมายสูงสุดของมนุษย์ ฉะนั้นมนุษย์ก็ควรมองมนุษย์ด้วยกันเป็นเป้าหมาย ห้ามมองเป็นเครื่องมือเด็ดขาด อะโทมี่จะเป็นเครื่องมือ และลูกค้าจะเป็นเป้าหมาย เอ่อ ถ้าพูดในแบบของพระคัมภีร์ ผมก็หวังว่าอะโทมี่จะสามารถเป็นทางผ่านของพระพรให้ทุกคนได้ครับ รักพระเจ้ารักเพื่อนบ้าน บริษัทที่ยืนหยัดด้วยศรัทธา และมีวิสัยทัศน์ที่ต่อเนื่องในการให้คุณค่ากับการเผยแผ่ศาสนา ธุรกิจที่ให้ความสำคัญในการเผยแผ่ศาสนา และเป็นทางผ่านของพระพรกำลังขยายไปสู่ทั่วโลกครับ คิมด็อกวอนจาก CTS News รายงานครับ